doraemon ตอนขนมปังเมลอนอันดับหนึ่งในโลก
อืม ฮะ อะไรเนี่ยยังเช้าอยู่เลยนะ
อ๋อก็เพราะว่าวันนี้นะ
อืมฮะ อ๋อจริงด้วยวันนี้เป็นวันเกิดของโดเรมี่นี่นะ แล้วของขวัญน่ะ
<laughs> ของปีนี้ก็คือขนมปังเมลอนของโปรดของน้องโดเรมี่แถมเป็นของร้านเมลอนเทด้วยอะเป็นไง
โอ้ยร้านชื่อดังเลยนะเหรอ
ใช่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 ที่ใช้เนื้อเมลอนจริงๆทำให้เนื้อแป้งด้านนอกหอมมากๆ <laughs> พอกัดเข้าไปเนื้อข้างในก็นุ่มละมุนลิ้นมาก <laughs> พอได้ทานครั้งเดียวก็ต้องหลงหัวปักหัวปั๊มอยากกินเรื่อยๆ
โอ้ยให้ขนมปังเมลอนที่อร่อยขนาดนี้เป็นของขวัญพี่ชายเก่งที่สุด
ว่าแต่ว่า
อ๋อ
ของมันขายหมดเร็วมากแทบจะซื้อไม่ทันเลยนะ
อ๋อสำหรับเรื่องนั้นนะ <laughs> นี่วันนี้ขาย400ชิ้นเป็นกรณีพิเศษเลย
โอ้ถ้าแบบนี้แล้วก็ซื้อได้แน่เลย
ใช่รีบไปเลยมาพยายามกันเลย
ฉันเองก็อยากกินน่ะ
ก่อนหน้านั้นมาช่วยกันก่อนเถอะนะ อ๋อเอ้ยเอา เตรียมการ
เสร็จแล้วล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ออกมาได้สวยมากเลยแบบนี้ค่อยคุ้มกับที่เหนื่อยหน่อยเนอะ
ฮะอ๋อเกือบได้เวลาขายขนมปังเมลอนแล้วล่ะ
อืมอืม
นี่โนบิตะเรื่องของขวัญน่ะห้ามบอกโดเรมี่เด็ดขาดเลยนะไปละ
อืมอืม
ต่อคิวยาว
มากำลังจะเปิดแล้ว
ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
รอกันนะ
โอ้ย มารอคิวตั้งแต่ตี 5 โอ้ตาย
ของเขาอร่อยก็ต้องคอยหน่อยแล้วนะ
จะได้กินไหมเนี่ย
เจอโอ้ยฮะคนเข้าคิวก็เยอะแบบนี้เหมือนกันฮะเฮ้ย โอ้โหคิวยาวโอ้ยเราจะซื้อได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้แย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยหอมจังเลยกลิ่นหอม
โอ้ยยกมาเยอะแยะเลย
ตอนนี้นะคะ100 ชิ้นแรกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจะเริ่มขายแล้วล่ะค่ะ
ขอ5 ชิ้นครับ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะขอบคุณมากที่มาอุดหนุนนะคะเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
ฉันขอ15 ชิ้นนะคะ
ผมเอา20 ชิ้นฮะ
ผม15 ชิ้นเหมือนกันครับ
โอ้ย
ของหนู3 ชิ้น
ของผม6 ชิ้น
โอ้โหจะถึงเราไหมเนี่ยเอ้ยเราเอาโอ้โห
ขอ16 ชิ้นครับ
เหมาที่เหลือให้หมดเลยละค่ะ
ของรอบแรกนะขายหมดแล้วนะคะ
เอาเดี๋ยวก่อนนะครับแล้วแบบนี้ก็แย่สิครับผมต่อคิวตั้งนาน
ก็ของมันหมดแล้วนี่นาในใบปลิวก็เขียนไว้ว่าขายทีละ100 ชิ้นแต่วันนี้ยังมีอีก3 รอบนะ
โอ้ยมีอีก3 รอบเหรอฮะอ่ะต้องไปต่อคิวแล้วอ่ะ อึ๊บอ่ะฮึบอ่ะเอาฮึดเอามาต่อเอ๊ะเร็วชะมัด
อรุณสวัสดิ์คุณโนบิตะ
อ๋อยินดีต้อนรับ <laughs> โดเรมี่จัง สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะว้าวแต่งห้องสวยจัง
อ๋อ doraemon เขาเป็นคนทำน่ะทำกันมาตั้งแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ดีใจจังเลย แล้วตอนนี้พี่ชายอยู่ไหนอะ
ออกไปซื้อของขวัญอยู่น่ะ
เอ๊ะ จะเป็นอะไรกันนะอยากรู้จังเลย
แถวไม่ยาว
16 17 18 รอบนี้ได้ซื้อแน่นอน
พอไหวพอไหว ฮะหยุดนะ
โอ๊ยจะหล่นแล้วจะล่วงแล้วจะล่วงลงไปแล้วโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ ย
เจย เอาดิจ้ะเอานี่เอา
ขอบคุณมากค่ะคุณใจดีจังเลย
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นเรื่องปกตินะขอตัวก่อนนะครับ
ต่อไปจะเริ่มขายรอบที่สองแล้วนะคะขายดีค่ะ
ได้แน่ได้แน่รอบนี้
เชิญค่ะ
เอาตรงไหนคิวเราโถเอ้ย
จ้าได้เลยจ้ะคนต่อไปนะจ๊ะเชิญเลย
20 ชิ้นค่ะ 25 ชิ้นนะคะ
16 ชิ้นครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ
โอ้ยเหลือนิดเดียวคงจะอดซื้อแน่เลย ดีละใช้ของพิเศษดีกว่าเอาเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ของขวัญเป็นอะไรที่ต้องหามาด้วยใจเรานะใช้ของพิเศษไม่ได้เอา
รอบสองขายหมดแล้วค่ะ
เจ๋ยขายหมดอีกแล้วเหรอเนี่ย
วันนี้ยังเหลืออีก2 รอบนะครับ
พี่ชายมาช้าจังเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
เดี๋ยวก็คงกลับมาหรอกนะ
แต่ว่ามันช้าผิดสังเกตอะฉันขอออกไปดูหน่อยละกันนะว่าพี่เขาไปไหน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจ้าของงานนะรออยู่ที่นี่ฉันจะออกไปหาเอง ไปละ
เออ
ใจเอ็นใจเอ็นตรงนั้นตรงนั้น
โนบิตะหยุดเลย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 
อะไรอะ ฮะ
กล้าดียังไงไม่มาฟังคอนเสิร์ตของฉัน
เฮ้ย
ตายแล้วทำคอนแทคเลนส์ตกไปจนได้
เอ้ยอ้าวอ้าวเฮ้
ตายอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนกันนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนตายแล้วมองไม่เห็น
โอ้ยเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตรงนั้นตรงนั้นตกอยู่ตรงนั้นครับอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงครับอยู่ตรงนี้ไงครับ
อ๋อเหรอจ๊ะโอ้ยขอบใจมากจ้าขอยังชั่วหน่อยนะบ๊ายบาย
<laughs> เอาต้องไปต่อคิวเอาแย่แล้วคิวของม่อนน่ะ
ยังว่างอยู่เหมือนเดิมจ้าเชิญเลย
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับคุณยายขอบคุณมากครับจริงๆแล้ววันนี้เป็นวันเกิดน้องสาวเลยอยากซื้อขนมปังเมลอนของโปรดของเขาไปให้เขานะครับคุณยาย
แหม วันนี้ก็เป็นวันเกิดหลานใหญ่เหมือนกันนะเขาชอบขนมปังเมลอนที่สุดเลย
งั้นเหรอครับ
ช่วยฉันด้ว
<laughs> อ้าวเอ้ยอ้าว
ย
เดี๋ยวนะ
ฉันจะไม่ได้บอกว่าจะไปฟังคอนเสิร์ตสักหน่อยนี่นะ
จะให้นายฟังเพลงตลอด24 ชั่วโมงเลย
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้ย เดี๋ยวไม่ไหว
ไม่เอา
หยุด
ปิดหูปิดหูโนบิตะตอนนี้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
หยุดนะโนบิตะหยุด
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
หยุดเดี๋ยวนี้นะโนบิตะ
บอกให้หยุด
ขอโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมไม่หยุด
โอ้ยเหยียบไปแล้วอ่ะขอโทษนะจ๊ะเจ็บไหม
ฮะอ่าฮะ
เอาอุ้ย
โอ้
โอ้ยก็บอกแล้วขอโทษไงเล่า
โอ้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  หยุด
ใครก็ได้ช่วยฉันที
โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วจะไปไหน
เหรอ
ขอโทษทีช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ย
โอ้ยโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย ฮ่าฮ่า
โอ้ยหมดกัน ขอโทษนะครับ ยกโทษให้ผมด้วย
อ้าววิ่งกันใหญ่ท่าทางเป็นเรื่องใหญ่แฮะคุณยายครับผมจะไม่ลืมบุญคุณคุณยายเลยนะครับแต่ว่าผมมีธุระด่วนจีเลยครับตอนนี้ค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อ๋อ
เฮ้ย ลำแสงคืนสภาพ
โอ้ย
เฮ้ยหยุดนะ
กระเป๋าคุณหมอ
อืม
กระบองหยวนหยวน
หยุดนะโนบิตะเฮ้ย
โนบิตะหยุ ด
อ่ะน่าหยวนน่ะหยวนน่ะนะ
ทำงานทำงานทำงาน
เฮ้ยใจแอนนี่เรามาโหเรื่องอะไรกันเหรอฮะ
ก็นั่นดีอะไรอ่ะ
นั่นดิ
จะอายขายหมดอีกแล้วแบบนี้ผมก็แย่สิครับ วันนี้ไม่ว่ายังไงก็ต้องซื้อให้ขนมปังเมลอนให้ได้เลย
ยังมีขายอีกหนึ่งรอบ
น่าเสียดายจังเลยนะจ๊ะ
โอ้ยคุณยายด้วยเหรอครับ
ไว้จะพยายามอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเพื่อหลานสุดที่รักของยาย
เออครับครับ
ต่อไปจะขายขนมปังเมลอนรอบสุดท้ายนะคะ
อ้าวคุณยายแล้วครับว่าไงอยู่ไหน
ขอ20 ชิ้นครับ
ค่ะได้เลยนะคะ เชิญค่ะรับกี่ชิ้นดีคะ
ถึงคิว
ที่นะ
ซื้อไปทำไมนักหนาเนี่ย20 ชิ้น
3 ชิ้นครับ
โอ้โหแล้วบอกเต็มที่
เต็มที่ครับ3 ชิ้น
โอ้ยเหลืออีกนิดเดียว
กี่ชิ้นนะคะคุณ
นี่แหละผมบอกว่าตั้งนานแล้วไง
อ๋อเหรอคะ
ขอบคุณมากครับ
อะไร
ตัดสินใจสิคุณ
จ้ะ
ก็บอกแล้วไง
เอาน้อยๆพอครับเหลือให้
ไงคะคุณ
3 ชิ้นนะบอกว่าตั้งนานแล้วว่าโธ่
ผมบ้าง
อ้าจ้ะจ้ะ
ขอบคุณมากครับขอเหลือให้ผมด้วย
อ่ะนี่ไงอ่ะ เอาไปเลยจ้า
ชัยโย
เอาละวันนี้ขายหมดแล้วนะคะ
โอ้โหยายต้องวิ่งแล้ว
ขอโทษด้วยนะคะเชิญใหม่วันหลังนะคะ
อ๋อ หมดแล้วเหรอจ๊ะ เมื่อกี้ฉันยังต่อคิวอยู่เลยแต่ว่ามันมีธุระด่วนเข้ามาขอแค่ชิ้นเดียวก็พอนะช่วยขายให้ยายหน่อยจะได้ไหมจ๊ะ
เอ้ยโถ
ไอ้อยากขายมันก็อยากขายอยู่หรอกนะครับแต่วันนี้มันกำหนดไว้400 ชิ้นแล้วก็หมดแล้วครับ
ฉันอยากให้หลานชายได้ทานขนมปังเมลอนจริงๆนะ
อ๋อว่าไงคะคุณ
กลุ่มใจถ้าไม่รังเกียจผมให้ชิ้นนี้ครับ
เอ๋
อันนี้ครับเชิญเลยครับ
แต่ว่าเธอจะให้เป็นของขวัญน้องสาวนี่นะ
ช่างเถอะครับเป็นของตอบแทนสำหรับน้ำใจเมื่อกี้ครับฝากให้หลานคุณยายด้วยนะครับผมไปแล้วครับ
เหรอ
โอ้นี่คุณคะ
กลับมาแล้ว
พี่จ๋า หายไปไหนมาเนี่ยหนูเป็นห่วงแทบแย่แน่
โทษทีนะที่ต้องให้รอในวันสำคัญแบบนี้นะน้อง
นี่แล้วของขวัญน่ะได้ไหม
ซื้อไม่ได้อะสิ
เอ้า
ของขวัญนั่นน่ะไม่จำเป็นหรอกค่ะ
อ๋อ น้องโดเรมี่ อ๋อ
มาถึงบ้านเลย
อ๋อ
เอานี่ขนมปังเมลอนยังไงก็รับเอาไว้ด้วย
เอ๊ะพี่ชายจ๋า ขอบคุณมากเลยนะคะ กลิ่นหอมหอม
เธอน่ะมีพี่ชายที่ดีรู้ไหม
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ความลับความลับ
สุขสันต์วันเกิดนะ
สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เชิญเล
<laughs> เชิญเลยเชิญเลย
ยแตรม
จะทานแล้วนะคะ
เอาเลยแตรมแตรม
อยากทานด้วยเหรอ อันนี้จะแบ่งกัน
ขอบใจมากเลยนะน้อง
ขอบใจมากเลยนะ
ถ้างั้นเรามาทานกัน3 คนเลยนะ
จะทานแล้วนะ
จะทานแล้วนะ
ทานแล้วนะคะ
ไม่อยากกลืนเลยอร่อย
อร่อยจัง
นี่โดเรมิจังปีนี้อายุเท่าไหร่เหรอ
ก็อย่าถามเรื่องอายุกับสุภาพสตรีสิเสียมารยาท
ถ้างั้นน้ำหนักล่ะเท่าไหร่
แหมน้ำหนักก็ไม่บอกพี่เนี่ย